นางร้ายที่รักพรุ่งนี้จะ on เป็นวันแรกแล้วแล้วคุณไปดูฉากนี้บอยปกรณ์ร้ายมากร้ายจริงๆหลังจอยิ่งร้ายใหญ่อ่ะไม่เชื่อดู ฉากนี้ตายแล้วตายแล้วดูสวีทหวานแหววโอ้ยมีซบมีกอดมีปลอบประโลมนั่นมันเป็นแค่หน้าฉากเท่านั้นนะคะคุณหลังฉากนั้นบอยปกรณ์นั้นพยายามกลั่นแกล้งมากกี้ตลอดว่าอ้าวเหมือนจะจูบเหมือนจะจูบอะไรยังไงมีการเกาหลังกันเล็กๆอุ้ยตายแต่เบื้องหลังนั้นบอยปกรณ์พยายามที่จะกลั่นแกล้งคิมเบอรี่ตลอดเวลายกคิมเบอรี่ขึ้นมาเดี๋ยวคุณดูบีบหน้าอย่างแน่น แกล้งตลอดนะคะคุณแล้วพยายามอะไรรู้ไหมติดสินบนคนในกองถ่ายบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ผมไม่ต้องไปลงน้ำช่วยคิมเบอรี่ได้ไหมนี่มันพระเอกเหรอคะ
จริงๆแล้วอะถ้าไม่รู้ทำยังไงก็ควรจะบอกก่อนไม่ใช่แบบว่าถ่ายไปแล้ว take หนึ่ง take สอง
คิดว่าคือมีน้ำช่วยแล้วจะยกคิมง่ายกว่านี้วะ
เล่น
ยกไม่ค่อยไปมา
อุบะ
ไม่หนักไม่หรอกหนักชุดด้วยครับแบบว่าชุดแบบว่าหนักผ่านเปียกน้ำอะไรเงี้ยชุดตัวเองด้วยชุดคิมด้วยแล้วก็ตัวคิมด้วย
ใช่ค่ะชุดมันหนักมากเลยมัน